มาดิ มาดิ เรียบร้อยไป เรียบร้อยไป ตัวนี้ครับ ไทฟอนก่อนครับ เรียบร้อยไปครับผม เน่แทงเข้าไป แทงเข้าทิมแทงหัวใจ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูหุ่นเก่าๆอย่างเชลใช้ปืนฉมวกกันวู้ฮู้นี่เลยเชลนะครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่ง เอ็ม เค สาม เลือดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อย ครับผมแล้วก็ speed ที่ สี่สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมงสำหรับนักบินของเชลนะครับผมผมก็จะเลือกใช้น้องลินดาคาโนะคนนี้เลยครับผมสำหรับเจ้าเชลนะเวลาเจ้าเชลใช้ความสามารถครับก็จะวิ่งเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าเฮ้ยเร็วขึ้นเยอะเลยแล้วก็ความสามารถผมจะระเบิดแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ skill ต่างๆก็ตามนี้เลยอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเล่นครับผมเชลก็เลย skill ก็เลยยังไม่ค่อยเยอะนะ สำหรับปืนฉมวกครับผม Needle กับไบฮู Stake เนี่ยอยู่ที่เลเวลสิบสอง เอ็ม เค สอง ทั้งคู่เลยครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครับผมสำหรับ Needle สำหรับไบฮู Stake ครับผม damage จะมากกว่า Stake ธรรมดาอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ครับ สำหรับโมดูลนะครับผมก็จะใช้นี่เลย Nuclear Amplify แล้วก็ Fortify สองลูก อ่า Fortify นี่ผมมันจะช่วยทั้งโล่จากฉมวกแล้วก็โล่ของรอบๆตัวของเจ้าเชลด้วยครับผมมันจะเพิ่มโล่ของฉมวกเนี่ยอันละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็จะเพิ่มโล่เกราะแข็งของเชลเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองอันก็จะเพิ่ม สี่สิบ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเฮ้ยหวังว่าเชลจะรอดมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้ไปกันเลยว้าว ไปครับ อุ้ยมา ว้าวว้าวว้าว โอเค เดี๋ยวก่อนนะเราจะไปไงดีวะเนี่ย ไปทางนี้ดีกว่าครับผมไปกัน let's go วู้ฮู้นี่เยอะดี ศัตรูเยอะดีไปบึ้มบึ้มกัน บึ้มไปครับ ตัวนี้ครับ ไทฟอนก่อนครับเรียบร้อยไปครับผม เน่แทงเข้าไปแทงเข้าทิมแทงหัวใจ หิวก่อนเลยครับ ว้าวแน่แน่แน่ มีปืนสะเก็ดติงๆมาด้วย โอเคครับเราต้องหลบก่อนเฮ้ยทำไมเอ้ย อ่าเจอโปร โอ้โห บึ้มเข้าไปบึ้มเข้าไป โอ้ยโอ้ยเสร็จกัน อือหือ เจอโปรก็ไม่หวั่นเว้ยมา มา มาโปรก็โปรเลยโปรก็โปรแล้วก็เล่นเต็มที่ของเราไปครับ หิวก่อนครับไม่ทันแล้วอ่ะ โอเค มันมีโปรอยู่ข้างหลังแน่ๆเลยไอ้นี่เปล่าวะ โอ้นี่มันจมพื้นอยู่นี่ โอ้โห แม่งจมพื้นอยู่เว้ย โคตรชั่วร้ายเลยอ่ะ โอ้ว้าวว้าวว้าวแม่งไม่ให้ยิงด้วยนะเว้ยเฮ้ย เสร็จไหมผมไม่เสร็จว่ะเฮ้ย อือหือว้าจบแล้วครับผม เจอโปรห้าเสาเซ็งเป็ด เฮ้ย อะไรกันเนี่ย หือหืออะไรกัน หือแหม ยังอยู่อยู่เว้ยไอ้คนนี้เว้ยเฮ้ย โอ้ยตายตายตาย เอ้าลงมาแทนเขาอีกแล้วโอ้โห ตายตายตาย ทำไมวะเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยสกายรอดอ่ะ ว้าว โอ้ยตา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 ยเฮ้ยเร็วจีโอ้โหช้าเกิน ว้าว เรียบร้อยไปครับ ยานแม่ฮิวก่อนครับ มา โอ้โหมันอืดมันอืดมันอืด เออแหมกว่าจะฮิวได้นะ มาเด้ มาเด้ เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปโอเค มา โอ้ยด่าอะไรก็ไม่รู้ว่าลงมาแทนเขาอะ ดูจุดหรือว่ายึดครองไม่รู้น่าจะยึดครองอะเนาะ โอ้โห โอเคครับไปครับผม ไปกันสกายสกายล้อตัวนี้ยังไม่ตายอีกนะ แหม มันช่างหน้ามันช่างหน้านัก อ้าวมันหนี โอเคครับผมเราแอบก่อน ว้าว what the hell โอเคไอตัวนี้ต่อครับ แหมมันอ้วนติดหมดเลย <laughs> แหมเราก็ใจร้อนรีบมาโดยที่แบบ เออแหมกว่าจะจัดการได้นะ ไปครับผม ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ บึ้มไปครับ force field หมดยังเฮ้ยมันหมุนว่ะมันหมุนหลบ โอเค ไปครับผมลุยเข้าไปหาไอ้นี่กัน ลิงครับปึ้มเข้าไปครับ ว้าว โอ้โหโว้โว้หิวก่อนเลยครับ เรียบร้อยไป เฮ้ยตัวไททันแน่เลยสูงเชียว หรือเปล่าวะหรือเปล่าวะ โอ้ชัว ลูชาโด ไปหานี่ดีกว่าครับผม น่าจะดูอุ่นใจกว่าไทฟอนครับ เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งครับ วาย เฮ้ยไปเสานู้นแล้ว ตัวนี้ครับผม ตัวอะไรไม่รู้ล่ะ บีมอสครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนครับ เรียบร้อยไป ช่วยเพื่อนเราก่อน เร็วเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเนเธอร์วิ่งมาโอ้โห ฮิวก่อนครับ ว้าวระเบิดระเบิดระเบิดหมดแล้วโล่หมดแล้วล่วงเลยปัดโต ไปกัน แพนทอมครับ ว้าวโคตรคลาสสิกเลยพอพอๆกับเชลเลย เรียบร้อยไป เฮ้ยเฮ้ยแองเกอร์มาครับเฮ้ยเอาวาร์ปกลับมาที่เสาโอเค ตกใจหมดโอ้โห อ่าเสาเปลี่ยนแล้วครับผมโอ้โหทางนู้นเต็มเลยว่ะ โอเคครับผมฝั่งนู้นเพื่อนเราก็อยู่เยอะๆนะน่าจะเอาอยู่แล้วล่ะ อันแน่แน่แน่อันแน่แน่ มาจ้า ล่วงไปหนึ่งครับ ตัวนี้ตัวอะไร ดูมันฉวัดเฉวียนเอาเชลเหมือนกันด้วยครับ เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งครับผม ไปเสานู้นกันดีกว่า ฮิวก่อนเพื่อน เฮ้ยเสียงอะไรวะซูเปอร์ฟุ่มซูเปอร์หุ้มเนี่ยไปกัน let's go super fast เชลครับผมน่าหายตัวครับ โว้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  ว้าวโดนอีกแล้วโอ้โห โว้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 แรงมากแรงมากครับ เรียบร้อยไปตวงครับผม โว้ยตายแล้วตายแล้วโอ้โหเสร็จกันเสร็จกันเสร็จกันไม่ทัน <laughs> เยอะเกิน เฮ้ยเซราฟ เฮ้ยเสากลางนู้นก็ไม่มีใครเข้าเหรอโอเคครับผม เราเข้าเสากลางแล้วกันเฮ้ยเสากลางคนเข้าแล้วนี่ ว้าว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 โอ้ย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  ปึ้มเข้าไปเนี่ย โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็ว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 ช่วยด้วย เออเจ๋งเป้งว้าวโอ้โหอย่างเยอะว่ะอย่างเยอะว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ว้าวว้าย โอ้โหเสร็จเลยครับ เชลน้อยลอยวนมา ด็อกแดกด็อกแดกมาครับ อือหือ เราเข้าเสากลางครับผมว้าว ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยเอาข้างเข้าก่อน ตัวอะไรวะสกายรอสครับ โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วบึ้มไปก่อนเลย เฮ้ยก็เข้านะโอ้โหแล้วเรื่องเราเข้าหวบเลยว่ะ ปึ๊บ โอ้หายตัวปึ๊บไปเสร็จไหมไม่เสร็จว่ะเฮ้ยมีโล่กันนี่ว่ะเฮ้ยอย่าหายตัวนานขนาดนั้นตี เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโล่เราแตกแล้วครับ ปึ้มไปครับ เฮ้ยโล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เออ ว่าไอ้นี่นี่เองแหม จิ้มอยู่นั่นน่ะจิ้มอยู่นั่นน่ะฮะ โอ้โห โอ้ยเฮ้ยมา เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเพียบภาพเลยเว้ยเฮ้ยแล้วโล่เราแตกปืนก็แตก มีมีตัวนั้นมีตัวนี้มีตัวนี้มา ไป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 ช่วยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว เหลือปืนเดียวโอ้โหเหลือปืนเดียว <laughs> บึ้มไปบึ้มไปครับ บึ้มไหมบึ้มไหมสองหนึ่งบึ้มว้าย นิดเดียว นิดเดียว อ่าเฮ้ยตั้งแต่จรวดสนิมมันหายไปครับผมเชลผมเริ่มเห็นเยอะนะในสนามเนี่ยแต่ว่า มันฉมวกด้วยกันเนี่ยผมมันเฮ้ยมันโคตรแรงเลยว่ะขนาดผมเพิ่มความหนาของโล่เชลเนี่ยจากหนึ่งล้านกว่าๆนะเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมเป็นล้านหกเลยนะโอ้โหยังไม่ค่อยจะรอดเลยเอาจริงๆนะแต่ก็อย่างว่าครับผมโล่เชลเนี่ยล้านหกล้านหนึ่งเนี่ยมันแบ่งหารหกครับผมเพราะว่ามันก็มีรอบๆตัวหน้าสองข้างหนึ่งหลังอีกสองโอ้โห ประมาณนี้ครับผมมันก็เลยแบบกระท่อนกระแท่นนิดนึง แต่ว่าเอาจริงมันก็ยังเป็นหุ่นที่เล่นสนุกป่ะ แม้ว่าให้โดน blind Anger blind ตาบอดแล้วผม แต่ว่าความสามารถของเจ้าเชลเนี่ย ก็ยังบึ้มไปแรงอยู่นะ เพราะมันบึ้มครั้งหนึ่งครับผมห้าหมื่นเจ็ดแหมหรือว่าอ่ะ force field ครับผมปึ๊บเฮ้ย force field แทบจะหมดเลยครับผมเป็นสีชมพูเลยเราก็ฉมวกแทงแทงแทงต่อได้สบายสบายครับผมนะยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะเพื่อนๆว่าตอนนี้เพื่อนๆยังใช้เชลอยู่หรือเปล่าแล้วเพื่อนๆใช้เชลกับปืนอะไรกันนะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบอล